ฮอร์โมนที่ควบคุมการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต ถูกควบคุมโดยฮอร์โมนหลายชนิดคือ กลุ่มฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์ กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนหน้า และกลุ่มฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ หนึ่ง กลุ่มฮอร์โมนจากอวัยวะสืบพันธุ์ มีอัณฑะและรังไข่ นอกจากสร้างเซลล์สืบพันธุ์แล้ว ยังทำหน้าที่เป็นต่อมไร้ท่อ สามารถสร้างฮอร์โมนประเภทสเตียรอยด์ได้หลายชนิด ในเพศชายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่ม เซลล์อินเตอร์สติเชียลหรือเซลล์ไลดิก ซึ่งแทรกอยู่ระหว่างหลอดสร้างอสุจิในอัณฑะ จะได้รับการกระตุ้นโดย แอล เอช จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ให้สร้างฮอร์โมนเพศชายซึ่งเรียกว่าแอนโดรเจน ซึ่งประกอบด้วยฮอร์โมนหลายชนิดที่สำคัญ คือเทสโทสเตอโรน มีหน้าที่กระตุ้นการสร้างสเปิร์ม และควบคุมการมีลักษณะของเพศชาย เช่น มีลูกกระเดือกที่เห็นได้ชัด มีขนตามร่างกาย รักแร้ แขน ขา อวัยวะเพศ ไหล่กว้าง และสะโพกแคบ
และมีลักษณะของเพศหญิง เช่น มีเสียงเล็ก สะโพกผาย อวัยวะเพศและเต้านมมีขนาดโตขึ้น มีขนขึ้นตามบริเวณรักแร้และอวัยวะเพศ นอกจากนี้ฮีสโตรเจนยังมีส่วนในการควบคุมการเปลี่ยนแปลงที่รังไข่ โดยฮีสโตรเจนในปริมาณที่สูง กระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้หลั่ง แอล เอช มากระตุ้นให้เกิดการตกไข่ ฮีสโตรเจนยังทำให้ท่อนำไข่และกล้ามเนื้อมดลูกหดตัว กระตุ้นเซลล์บริเวณช่องคลอดให้หลั่งเมือกเพื่อช่วยให้สเปิร์มเคลื่อนที่ไปยังห่อนำไข่ได้ คอร์ปัสลูเทียมจะสร้างโปรเจสเตอโรนและอีสโตรเจนซึ่งทำงานร่วมกัน โดยโปรเจสเตอโรนกระตุ้นการเจริญของเยื่อบุชั้นในของผนังมดลูกให้หนาขึ้น เพื่อรองรับการฝังตัวของเอมบริโอ ฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก แอนโดรเจนนอกจากสร้างจากอัณฑะแล้ว ยังสร้างจากต่อมหมวกไตส่วนนอกของทั้งเพศหญิงและเพศชาย ซึ่งมีปริมาณเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อตามร่างกายมากกว่าปกติ เสียงห้าว ในเพศหญิงที่โตเป็นสาวแล้ว จะมีหนวดเครา นอกจากนี้ในเพศหญิงสามารถสร้างอีสโตรเจนจากต่อมนี้ได้เช่นกัน ถ้าต่อมนี้สร้างแอนโดรเจนมากเกินปกติ ย่อมทำให้เกิดความผิดปกติของร่างกายได้ โดยเด็กจะเข้าสู่วัยหนุ่มสาวเร็วขึ้น กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า เมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาว ต่อมใต้สมองส่วนหน้าจะหลั่งโกนาโดโทรฟิน ซึ่งประกอบด้วย เอฟ เอส เอช และ แอล เอช ทำหน้าที่กระตุ้นการเจริญของรังไข่และอัณฑะ ให้สร้างเซลล์สืบพันธุ์และฮอร์โมนเพศ ในเพศชาย เอฟ เอส เอช กระตุ้นการเจริญเติบโตของอัณฑะและหลอดสร้างอสุจิ ให้สร้างอสุจิ ส่วน แอล เอช กระตุ้นกลุ่มเซลล์อินเตอร์สติเชียลให้หลั่งเทสโทสเตอโรน ส่วนในเพศหญิง เอฟ เอส เอช กระตุ้นการเจริญของฟอลลิเคิลในรังไข่ ขณะที่ฟอลลิเคิลจะสร้างอีสโตรเจน ส่วน แอล เอช จะกระตุ้นการตกไข่
โกรทฮอร์โมน จากต่อมใต้สมองส่วนหน้า มีหน้าที่สำคัญในการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย อาจเรียกฮอร์โมนชนิดนี้อีกชื่อหนึ่งว่าโซมาโทโทรปิน ทำหน้าที่กระตุ้นให้ตับสังเคราะห์สารไปกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย กรณีที่มีโกรทฮอร์โมนมากเกินไปในวัยเด็ก จะทำให้ร่างกายสูงผิดปกติ หรือสภาพยักษ์ หากมีปริมาณฮอร์โมนนี้น้อยเกินไปในวัยเด็ก จะมีลักษณะเตี้ยแคระหรือสภาพแคระ ถ้ามีโกรทฮอร์โมนสูงภายหลังโตเต็มวัยแล้ว ร่างกายจะไม่สูงใหญ่กว่าปกติมากนัก แต่ส่วนที่เป็นกระดูกแขน ขา คาง กระดูกขากรรไกร และกระดูกแก้มยังตอบสนองต่อโกรทฮอร์โมนอยู่ ทำให้กระดูกเหล่านี้ขยายใหญ่ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้า มือ เท้า นิ้วมือ นิ้วเท้า จะมีขนาดใหญ่ ผิวหยาบกร้านและหนาขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้น บวมตามข้อต่อ เรียกลักษณะดังกล่าวนี้ว่าอะโครเมกาลี
สี่ กลุ่มฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ ไทรอกซินในมนุษย์นอกจากทำหน้าที่ควบคุมอัตราเมตาบอลิซึมของร่างกายดังกล่าวแล้วยังควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย และการเจริญเติบโตของสมอง การขาดไทรอกซินในวัยเด็กจะทำให้มีผลพัฒนาร่างกายช้า และสมองด้อยลง การเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ และปัญญาอ่อน